สองแม่ลูกถ่ายรูปที่ริมชายหาดกลับบังเอิญจับภาพคู่รักกำลังออกเดทกันบนเรือยอชต์ข้างหลังได้ หลังจากถ่ายรูปเสร็จลีน่าก็โพสต์รูปลงโซเชียลอย่างมีความสุข ไม่นานหลังจากนั้นตอนที่จางลี่ท่องโซเชียลเน็ตเวิร์กก็สังเกตเห็นมัน ทันทีที่เธอเห็นรูปนี้ก็จำตัวเองได้ทันที เห็นความลับของตัวเองถูกเปิดเผย จางลี่กลัวมาก ตามที่คาดไว้สามีของเธอเฟยเจินเห็นภาพนั้น ตอนนี้เฟยเจินกำลังลงมือกับเธอ บังคับให้เธอตกลงหย่าโดยเร็ว และจากนี้ไปจะไม่ให้เงินเธอแม้แต่บาทเดียว จางลี่ไม่กลัวเลยค่าครองชีพในแต่ละเดือน ถ้าคุณกล้าลดแม้แต่บาทเดียว ฉันจะนำเรื่องราวเลวร้ายทั้งหมดของคุณ บอกให้อาอี้รู้ ปรากฏว่าเฟยเจินทรยศต่อครอบครัวมาตั้งนานแล้ว แต่เพราะเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อลูกชาย ทั้งสามีและภรรยาต่างเจรจากันว่ารอให้ลูกชายเข้าเรียนวิทยาลัยก่อนค่อยหย่าร้างกัน แต่ไม่คาดคิดว่าภาพนี้จะทำลายแผนการของพวกเขา จางลี่เกลียดลีน่าคนที่โพสต์รูปอย่างมาก เธอบังเอิญพบว่าสามีของลีน่าคือลี่หยางและเพื่อนบ้านซูเซียวมีความสัมพันธ์ที่ผิดกฎหมาย เธอจึงถ่ายรูปไว้จากนั้นขอให้เพื่อนในประเทศค้นหาความสัมพันธ์ระหว่างสองคนนี้ ตามที่คาดไว้เธอรู้อย่างรวดเร็วว่าลี่หยางและซูเซียวเป็นคู่รักในช่วงมหาวิทยาลัย เพราะเพื่อแก้แค้นลีน่า จางลี่เขียนเรื่องราวเกี่ยวกับแม่ที่เรียนกับลูก จ้างคนเผยแพร่มันในฟอรัม แม้ว่าจะไม่ได้เจาะจงว่าเป็นใคร แต่เรื่องราวกลับเกี่ยวข้องกับอดีตของลีน่า นอกจากนี้ยังเผยให้เห็นตัวละครหลักหญิงในเรื่องอีกด้วย ยังไม่รู้ความลับ ขณะเดียวกันยังแนบรูปถ่ายเบลอมาด้วยบทความนี้ถูกแพร่กระจายบนอินเทอร์เน็ต ลีน่าจำชายคนนั้นได้จากเสื้อผ้าและรูปร่างของเขา นั่นคือสามีของเธอ ทันทีที่กลับถึงบ้านเธอก็ถามลี่หยางทันทีว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร ซูเซียวไง ขอบคุณ ลีน่าไม่ได้โกรธอย่างที่จางลี่คาดหวัง วันรุ่งขึ้นลี่หยางอธิบายให้ลีน่าฟังอย่างชัดเจน วันนั้นเพราะซูเซียวไม่สบายเขาจึงไปที่โรงพยาบาลด้วยตัวเองเพื่อเยี่ยมเธอ ลีน่าเชื่อลี่หยางจึงไม่สนใจเรื่องเล็กๆน้อยๆนี้ จางลี่ล้มเหลวก็คิดแผนใหม่ทันที เธอจัดให้เยเหวิงและซิงอีค้างคืนด้วยกันที่บ้านของเธอ จากนั้นนำผมของเยเหวิงและซิงอีไปตรวจ ดี เอ็น เอ ตอนนี้เฟยเจินอยู่ในประเทศหารือเรื่องธุรกิจกับลีน่า เขากำลังเตรียมที่จะสร้างบริษัทในเมืองแวนคูเวอร์ หวังว่าจะร่วมมือกับลีน่า บริษัทของลีน่ากำลังเผชิญกับวิกฤต มีการเสนอโอกาสทางธุรกิจมาถึงประตูบ้านลีน่าจะปฏิเสธได้อย่างไร แต่เธอไม่เข้าใจว่าทำไมเฟยเจินถึงช่วยเธอ เฟยเจินหยิบโทรศัพท์ออกมาขอบคุณลีน่า เพราะเธอถ่ายรูปนั้น ลีน่าขยายภาพใหญ่ขึ้น ในที่สุดก็เห็นรูปจางลี่และเจินมินกำลังกอดกันบนเรือยอชต์ได้อย่างชัดเจน เธอตกตะลึงทันที ไม่คาดคิดว่าตัวเองจะทำให้เกิดภัยพิบัติใหญ่โดยไม่ได้ตั้งใจ เฟยเจินบอกกับจางลี่ว่าเขากำลังเตรียมร่วมมือกับลีน่า เตือนเธอว่าอย่าสร้างปัญหาให้ลีน่า มิฉะนั้นเมื่อหย่าร้างเธอจะไม่ได้รับเงินแม้แต่บาทเดียว และยังทำให้เจินมินสูญเสียชื่อเสียง พวกคุณสองคนจะต้องเป็นคู่รักที่น่าสังเวช ออกจากแวนคูเวอร์ไปด้วยกัน เฟยเจิน ทำไมคุณถึงทำกับฉันแบบนี้ จางลี่ถูกบังคับแต่ไม่สามารถหาวิธีแก้ปัญหาได้ เธอหยิบเอกสารประจำตัวออกมา เตรียมจัดการแข่งขันดนตรีในโรงเรียน เปิดเผยเรื่องที่เยเหวิงและซิงอีเป็นพี่น้องทางสายเลือด ไม่คาดคิดเธอกลับได้รับโทรศัพท์จากโรงพยาบาล ลูกชายของเธอประสบอุบัติเหตุจราจร หลังจากได้ยินดังนั้นเธอก็วิ่งไปด้วยความตื่นตระหนก